นั่นแน่ ใช่รึป่าวน๊า แฟนหนุ่มคนล่าสุดที่ขวัญอุษามณีพูดถึงคือเลขารัฐมนตรีคนนี้ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกหน้าสวยอย่างขวัญอุษามณีได้ออกมาเปิดใจเรื่องความรักครั้งใหม่ผ่านรายการสามแซ่บ โดยเธอได้บอกใบ้ถึงนิสัยแฟนหนุ่มคนล่าสุดว่าเขาเก่ง ฉลาด รักความยุติธรรม พอมีคนมาเป็นหลักให้เรา ไม่ใช่ตำรวจ เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดี เป็นหน้ากากทักซิโด้ของขวัญ เพราะขวัญเป็นเซเลอร์มูน ซึ่งแฟนหนุ่มคนนี้เป็นรุ่นพี่ แต่ขวัญเองยังไม่อยากเปิดตัว เพราะการเปิดตัวไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตขวัญและคนที่อยู่ข้างเรา มันปวดหัวด้วยซ้ำ ถ้าวันหนึ่งเกิดมีปัญหา ความคิดเขา เขาคิดอะไร จะได้วิเคราะห์ แค่ความรู้สึกเขาและเราจะไม่มีตัวแปรจากสิ่งแวดล้อมภายนอก คนนู้นพูด คนนี้พูด หรือเป็นข่าว ในรายการหนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรได้ยื่นภาพในโทรศัพท์ให้ขวัญดู พร้อมทั้งบอกว่าทำไมพี่ถึงรู้รู้เปล่า เมื่อไม่นานมานี้ไปเจอคนหนึ่งอยู่ดีๆเอาแอลกอฮอล์ของขวัญอุษามณีมายื่นให้ ขวัญฝากมาให้ครับ เลยถึงบางอ้อคนนี้นะพี่จะไม่บอกใคร พี่สัญญา คนนี้โอเคนะ เขาเป็นผู้ใหญ่และมีความยุติธรรม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย